คดีของคุณทักษิณสร้างบรรทัดฐานในสองทางในทางการเมืองคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่เข้าคุกแบบเป็นทางการเพราะว่าจริงๆถามว่าเคยมีอดีตนายกไทยเข้าคุกไหมเคยมีฮะจอมพลป.พิบูลสงครามคดีอาชญากรสงครามเข้าคุกไปเนี่ยถูกคุมขังหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันแต่ครั้งนั้นกลายเป็นว่าท่านถูกคุมขังฟรีนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันพอไปสืบสาวในเรื่องของความผิดตัดสินออกมาเนี่ยท่านไม่ได้ผิดจริงแล้วก็ยกคำร้องนั้นไปเท่ากับว่าท่านถูกขังฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันแต่มันไม่ใช่หมายขังที่ออกจากศาลอย่างเป็นทางการเนี่ยฮะแต่คุณทักษิณเนี่ยเป็นหมายขังหมายจำคุกแบบเป็นทางการถ้าจะงับนับในแง่พฤตินัยและนิตินัยคุณทักษิณคือคนแรกแต่ท่านนับในพฤตินัยอย่างเดียวคุณทักษิณเป็นคนที่สองต่อจากจอมพลป.พิบูลสงครามในแง่กฎหมายนี่เป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายใหม่ว่าศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยสามารถมีอำนาจเข้าไปตรวจสอบกระบวนการบังคับโทษของกรมราชทัณฑ์ได้ด้วยว่าคุณทำถูกต้องหรือไม่อย่างไรแล้วศาลมีอำนาจถึงขั้นไปดูเลยว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลตำรวจหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณป่วยจริงไหมวิกฤตจริงไหมแล้วในส่วนของผู้ต้องขังเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับการให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหรือไม่นี่แหละเขาเลยมองกันว่าเดี๋ยวดาบสองดาบสามมันจะตามมานะฮะ